พี่น้องครับมื้อนี้เฮานำพาพี่น้องมาที่บ่าวเซียง คาราโอเกะนะครับ พนักงานต้อนรับน้องๆสวยๆทั้งนั้นเลยอีหล่าซื้อวางใดเนาะถามนะ
ซื้อกินจ้า
ซื้อหยังเกาะ ซื้อจิน อีหล่าซื้อวางใด
อัน
ซื้อว่าอัน อันเอ้ยอีหล่าอีหล่าอีหล่า หันหน้ามาซื้อว่าจังได
นิดจ้ะ
ฮะ
นิดจ้ะ
นิดโอ้ยนิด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  ผู้นี้เด้ ผู้นี้สิวางไหนเนาะอีหล่าสิวางไหนเนาะ
ซื้อมินจ้า
ซื้อมิน เอ้ยอีนางนี่สิวางไหนนี่
ต้องอ่อน
สินางอ่อนผู้นั้นเด้
ซื้อจอยจ้ะ
ซื้อจอย เออซื้อจอยพี่น้องครับเดี๋ยวผ้าย่างเข้าไปในร้านนะครับ ย่างเข้าไปในร้าน
เคยเห็นนะกูจังเบิ่ง
ตอนนี้ย่างเข้ามาในร้านแล้ว มา ที่ร้าน
มันก็จังกิน
บ่าวเสียงคาราโอเกะครับอันนี้เจนิดนะครับพี่น้องครับเจนิด กำลังนั่งเช็คเงินแสนเงินล้านอยู่
เจ้ามีเขียว
ทางคุณกับเป็นทีมงานของสายันวันรุ่งครับตอนนี้ครับเพราะท่านนี่มีแขกเข้ามาครับประมาณยังบ่เด็กวันไหน ยังบ่เด็กวันไหนนะครับ
เพลง
บ่มีผมลองตัวเล่นตลกอยู่นี่แหละให้คนเบิ่งอยู่นี่แหละ ให้เบิ่งกับเบิ่งกันเองตัว
ลืมถามเวลานี่ไปที่ เวลาซื้อบ้านอะไรนี่ ชื่อ
สาวแหล่บ้านนาเปิดคาราโอเกะมาเลย
โอ้ยจะมากินข้าวกินเนี่ยเจ้าเนาะ
ได้อยู่บ่
ได้ร้องถูกบ่ตี
บ่ตี
บัก
ทุนี้บักนี่ร้องผิด
ร้องผิดกับตี
บักอันนี้ล่ะ
หาบักนี่ผิด ตี อีนี่ร้องผิดกูก็ตี
เดี๋ยวอีอันนี้มันร้องผิดอยู่ไอ้
ฮะ
มันร้องผิดอยู่
ถือกับบ่ตี นะ
ครับ
เอาสิผมจะนำมุกเก่าๆเอามาเล่าใหม่ให้ฟังนะครับเพราะว่าเราเพิ่งคิดกันตอนนี้
ว่า
นี่เป็นกองเด้อ
กอง
เคยเรียนดนตรีป่ะ จังหวะกอง
ว่าจังไหน
ของเขาของเขา
ยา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  ลูกไส้ผู้ใดไม่อยากมามึนคักแท้ มาบีบมาแงมาเนียงมายองมีคอย มาจับมาลูบมาค้ำบอกว่าปล่อยปล่อย